กูจะบ้าตายวะ
มาเสาซีหน่อยมาเสาซีหน่อยมันเอาผมนะมันเอาผมนะ
ไม่พี่
ไม่ไงพวกมึงต้องมารวมแล้วมึงจะวัดใจปะล่ะแต่คือในวอลมึงน้อยแต่มึงจะเล่นไหมล่ะเสาสี่มึงทิ้งศพมาเล่นอย่างนั้นน่ะ มึงเอาศพไปทิ้งไกลๆนะกูอยากจะรู้เหมือนกันว่าจะเจอไหมศพอ่ะ
เสาสี่สามสี่คันนะเสาสี่สามสี่คันนะ
มาหน่อยได้ได้หมดได้หมดได้หมด
อ่ะมาดิมาดิมาดิงั้นมางั้นมา
ผมอยู่โฮมโปรผมอยู่โฮมโปรผมอยู่โฮมโปร
ด่วนเลยด่วนเลยพี่ยื้อไว้
ใครอยู่ไกลใครอยู่ไกลบ้างมึงตอบหน่อยว่าอยู่ไหนกัน
อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไกล
รีบมารีบมา
มาแล้วพี่
มาด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลย
กดไล่ผมไปไม่ได้นะพี่
น้ำมันเยอะนะมัน10
กำลังไปกำลังไป
รีบมารีบมากูขอร้องขอร้องใครที่ไม่ถึงมึงรีบตอบหน่อย alert หน่อยเฮ้ย
ถึงแล้วพี่มึง
มาดิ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 
แตกกูรถแตก
จะถึงแล้วกูจะถึงแล้ว
รวมเสาสี่รวมตรงเสาสี่เลยรวมตรงเสาสี่
เนี่ยมึงมาวนรอเลยตรงเสาสี่อ่ะลงตรงหน้าเสานะลงตรงเสานะลงด้วยกัน
กำลังไปกำลังไป
ต้องรอในเมืองวะมันนึงนะ
อย่าหายขอแบบเสีย
เพื่อนล่วงแล้วเพื่อนเริ่มล่วงแล้วรีบมา
ไปกำลังไป
เอาเอ็นเอ็กหน่อยเอาเอ็นเอ็กมาหน่อยเอ็นเอ็กเอ็น
จะถึงแล้วครับจะถึงแล้ว
ลงเลย กดไปทั้งหมดปืนยิงกดไป
เอามันเข้าคุกไปเรื่อยๆนะ
รีบมารีบมา เพื่อนเล่นแล้วเพื่อนเล่นแล้ว
มาละ
อุ้มมาชุบเพื่อนเลยกดชุบไปเลยกดชุบไปเลย
รีบมารีบมาไหวเว้ยรีบมาพวกมึงรีบมา มันไหวเร็ว
ไม่ไหวคืน
เร็วเร็วเร็วจะคืนแล้วจะคืนแล้วเร็วเร็วเร็ว
แล้วพี่ชักถึงแล้วพี่
ล่วงล่วงปืนมันล่วงปืนมันล่วงอีก โอ้กูขับเข้ามาในวง EMP อีกไอ้เหี้ยเอ้ย
ตรงกลางกับเพื่อนไปเล่นตรงกลางกับเพื่อนไปเล่นตรงกลางกับเพื่อน
มึงเกาะกลุ่มเกาะกลุ่มเฉินเฉินบอกเพื่อนเกาะกลุ่มไว้เฉินบอกเพื่อนเกาะกลุ่มไว้
ตรงกลางด้วยกันเพื่อนเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันไหวแล้ว
โอ้กูตายยัดแม่
ไหวแล้วไหวแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอากู สวย เออมีตำรวจมาช่วยอีกสวยสวยสวยเสียได้ไฟนี้เสียได้ ไม่อุ้มได้ไม่เป็นไร ไม่อุ้มได้ไม่เป็นไร สวยเฉินอุ้มมันทำเหี้ยอะไรปัญญาอ่อนไอ้สัตว์
คุยอะไรเฮียลามไอ้สัตว์เจ้า
สวยสวยสวยเฉินสวย
มียาดีมียาดี
ตบนะครับงั้นผมยิงงั้นผมจับนะ
มึงไล่ฆ่าไปหมดดิมึงไล่ฆ่าไปหมดดิ
กูช่วยกูช่วย
ไล่ฆ่าไปหมดดิมันไหวเว้ยไอ้เหี้ยมึงเกาะกลุ่มกันเล่นไหว
เฮ้ยมึงเอาศพเพื่อนดิมึงเอาศพเพื่อนอะไรชุบมึงเอาศพเพื่อนอะไรชุบ
ออปโปอย่าแยกออปโปอย่าแยกออปโปอย่าแยกไปเล่นตรงกลางไปเล่นตรงกลางอย่าแยกอย่าแยก
เฮียหมาลืมตีนเฮียกา
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยมันยัดหน่อย
มึงไหวมึงไหวมึงไหว
เอาเพื่อนก่อนมึงเห็นเพื่อนปะ
ชุบเลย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 กูยิงให้กูยิงให้ชุบเลย
ชุบเพื่อนหน่อยเดี๋ยวมาเด็ด ชุบเพื่อนหน่อยเดี๋ยวมาเด็ด
ชุบไม่ได้แล้วก็พวกมึงตายมันจะชุบอะไร
ตาย
โง่จัดไอ้เหี้ย
ไหนว่าตำรวจมัน
ที่แน่สัตว์บนคุยอะไร
ไอ้ใหญ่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 เป็นที่อะไรเป็นที่อะไรเป็นที่อะไรกูรับหลังได้ทำไมอะทำไมแล้วเป็นไรอะเอาไมอะเจ็บจังเลยมีคำด่าเจ็บกว่านี้ปะไม่เจ็บกว่านี้ปะไม่เจ็บกว่านี้ปะแล้วเป็นเหี้ยก็แก๊งกูเองแล้วเสือกเหี้ยอะไรอะเออเป็นไรอะเป็นไรอะเป็นไรอะเหี้ย
จะคืนแล้ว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 เพื่อนชุบเพื่อนหน่อย
ชุบไปชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนไปไหวไหวไหวชุบไป
ไหวไหวคุยอะไรเหี้ยมึงร้องดังดิไหวคุย
อะไรอะไรอะไรแล้วเป็นเหี้ยแล้วเป็นเหี้ยอะไร
เหี้ยเอ็มดีคุยอะไรสัตว์หนีไปไหนหนีไปไหนหนีคุยอะไรเหี้ย
ไอ้สัตว์เอาศพไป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 
ฟังกูเอาศพมันออกเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเอาศพมันออก
เดเวนี่ปิดเดเวนี่ปิดไปชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนเดเวเดเวนี่ปิด
ตีสนิทไปทั่วเลยนะไอ้มึงเหี้ยอะไรมึงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเห็นแก่ตัวไอ้สัตว์เห็นแก่ตัวแล้วมึง
แล้วเสือกเหี้ยอะไรเสือกเหี้ยอะไรกูอะด่ากูนี่ชื่ออะไรกันบ้างเนี่ยฮัลโหลบอกเลยดิ
ไอ้สัตว์เห็นแก่ตัว
ตอบหน่อยตอบหน่อยตอบหน่อยชื่ออะไรกันบ้างชื่ออะไรกันบ้างที่เรียกกูเนี่ย โอ้รู้จักกันกูรู้จักหลายคนเกิน รู้จักหลายคนเกินใครไม่ครบวะไหนไหนใครไหนไหนใครไม่ครบ ไหนใครไม่ครบวะเรียกชื่อเลยไหนชื่ออะไรกันบ้างชื่ออะไรกันบ้างอะบอกหน่อย
เลยเหรอมึงอะ
บอกหน่อยบอกหน่อยชื่ออะไรกันบ้างไอ้เหี้ย
มึงใครเนี่ยมึงใครมึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ย
ขยะเหี้ย ยิ่งโง่ไอ้สัตว์
มึงใครมึงใคร
เหี้ยไม่มีใครอยากได้เหี้ย
มึงใครมึงใคร มึงเป็นใครไอ้เหี้ย
เชี่ยคุยร้องเนี่ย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 
ไอ้สัตว์
เรียกกูแล้วถามว่ามึงใคร
นี่มาด่ามาด่าเหี้ยหมึกนี่พี่ด่าเหี้ยหมึกนี่ด่าเหี้ยหมึกนี่ขยะเนี่ย
อยากรู้ป่ะแกงแตกเพราะอะไรอ่ะให้กูบอกไปสัตว์
เหี้ย
ปืน
ก็พูดดีก็พูดดี
นี่นี่นี่มาด่าไอ้หมึกนี่มาด่าไอ้หมึกมาด่าไอ้เหี้ยหมึกนี่ไอ้เหี้ยหมึกเนี่ยไอ้เหี้ยหมึกเนี่ย
ก็พูดดิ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 
ขึ้นรถ
เอาศพไอ้เหี้ยหมึกไปดิ
นี่จะแพ้แล้วอาจจะออกไอ้เหี้ยพอจะแพ้แล้วการออกเฉยอาการออก
ขยะเหี้ย
เหี้ย
มึงไม่ต้องมาตั้งชื่อหมึกนะมึงไปตั้งชื่อควายไปไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัตว์
กินน้ำก็โดนกูไอ้นั่นก็โดนกูไอ้ขยะเหี้ย
เหี้ยไหมดีทีไรเสลยอยากตีประเทศเหี้ยตีก็ไม่ไหวเว้ยไอ้เว้ยวะ
หัวไม่ได้ดี
ขยะ เว้ย
ร้อนกันเฉยเลยอ่ะร้อนกันเฉยเลย ร้อนกันเฉยเลยร้อนกันเฉยเลยเป็นไรอ่ะเฮ้ย น้อง เฮีย
ล็อกมันล็อกมันล็อก
ไหนใครบอกว่าพูดว่าแตกเพราะอะไรที่ไม่มาพูดอ่ะ ไม่มาพูดอ่ะ
ต้องเอาศพมันออกนะต้องเอาศพมันออกนะหารถดิ มีรถปะหารถดิ
ทำไมน้องไม่พูดล่ะน้องไม่พูดล่ะ
ต้องเอาศพมันออก
อย่าขู่กันน้องจะทำอะไรทำเลย
ไม่มึงอ่ะมึงมาเอาศพมาดิกูอ่ะจัดคุกอยู่กูคุกอยู่มึงเอาศพมาดิเฮียมึงอ่ะ
เฮียชีวิตนี้พวกมึงทั้งแก๊งไม่ได้ครึ่งกูสักตัวไอสัตว์
อุ้ย
ทีนี้ไม่มีใครเอาไอ้เหี้ยหมึกไอ้เหี้ยควาย
ไอ้เหี้ย
ตัวมึงรถมีไหน
ไม่ไปเขาจะแลพวกมึงไว้เด็กเหี้ยชั้นต่ำไอ้สัตว์หารถดิพี่หารถ
มันมานะมันมาอีกตัวนึงนะไอ้เหี้ยนั่นมาอีกตัวนึงนะเห็นปะ
เย้แจ็คกี้บอกใครเขาจะแลพวกมึงเขาว่างั้นนะ
เลยเหรอวะไอ้ครัว
ไอ้เหี้ยมันพูดยังไงให้มันเข้าตัวเองกันหมดวะกูงงว่ะไอ้เหี้ย
เอาศพไอ้เหี้ยหมึกป่ะพี่เอาศพไอ้เหี้ยหมึกป่ะ
ขึ้นมาขึ้นมาคนนึงขึ้นมาคนนึง
ขึ้นไปพารถก่อนมึงอย่าเพิ่งสนใจกูขึ้นไปพารถก่อน
ไอ้เหี้ยรู้จักกูทุกตัวใครบ้างวะไอ้เหี้ย
รถเร็วพาเพื่อนไปพารถเร็ว
เย้เขาบอกว่าใครจะแลพวกมึงเขาว่ากันน่ะ พวกเองว่าไงวะ <laughs> ไอ้เหี้ย ตลกว่ะ
โอ้เอดี10อันเลยว่ะไอ้เหี้ย
กูขำมันว่ะไอ้เหี้ย
ไม่มีรถเนี่ยไม่มีชุดเนี่ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่แป๊บนึงเพื่อน
กูขำพวกมันว่ะไอ้เหี้ย เอาจริงกูพูดจริงกูแบบกูสาบาน
ยังไงไม่มีโทรศัพท์ไว้ไอ้เหี้ยมึงเล่นยังไง
กูสาบานเลย กูสาบานเลยกูสาบาน3 นิ้วเลยว่ากูไม่มีความโกรธแม้แต่นิดเดียว กูไม่มีความโกรธแม้นิดเดียวเลยกูตลกกับคำที่แม่งด่าชิบหายแต่ละคำอะไอ้เหี้ยมันสำเนียกตัวเองมั้งเปล่าวะ
ได้
ได้การเอาไป
ไอ้เหี้ยนี่เก่งนะเว้ยเล่นไม่มีโทรศัพท์เก่งที่สุดในโลกเลยเว้ย
เอาร้องกูเฉยเอ้าเฮ้ย เฮ้ยน้อง
ศพปืนบ้าได้ศพปืนบ้าพี่
เนี่ยนึกจะร้องอะไรก็ร้องก็เพื่อนมาช่วยกูเฮ้ยน้อง ไอ้เหี้ยเมื่อวานยังเสียงหลุดอยู่เลยเฮ้ย ใครกันแน่ให้กูพูดเป้าเมื่อกี้
งงเลยชีวิตดีขนาดนั้น
อันนี้ใครอ่ะใครเพื่อนเรา
สภาพไอ้เหี้ยเอาไปแอบในพุ่มอยู่ดีโผล่มาหมดไอ้เหี้ย
พาไปเบิกรถให้ดิไอ้บอส
ขึ้นมา
พูดออกมาได้ไอ้เหี้ยมึงละอายปากบ้างไอ้สัตว์
ใครจะแลมึงว่าแต่หมึกเข้า DMH ไหม
ใครโดนจับขอเกมนอกเมืองนะ
บอสมีตังค์ป่ะมีตังค์ป่ะ67 67 2005
เจอศพเจอศพเจอศพ
ไอ้เหี้ย
67 67 2000
ชวนกูเข้าก็กูไม่ไปไอ้เหี้ยกูรู้เป็นยังไง
มีพี่ตั้มมี
ทำไมตำรวจถึงช่วยไฟ DMH อะครับผมอยากรู้
ไม่รู้ครับ
พี่ตั้ม
เรื่องนี้ดอนโนเหมือนกันครับ
ไอ้เหี้ยเป็นปัญหาชิบหายเลยตำรวจ
ไอ้เหี้ยมึงหาเพื่อนกันเก่งเกินน้องไอ้เหี้ย
ขอถามครับคนที่บอกแก๊งแตกเคยสร้างเองหรือยังขำจัด
เออไอ้คำว่าแก๊งแตกนี่คือกูแบบกูพูดตรงว่ากูไม่เจ็บอะไอ้เหี้ยคือแบบ แล้วไงวะก็กูทำกับเพื่อนๆกูทำมา5-6 รอบแล้ว แล้วไหนไอ้ตัวไหนบอกเมื่อกี้ให้กูพูดป่ะทำไมมึงไม่พูดจะขู่ทำไมก็ออกมาพูดดิไอ้เหี้ย ไม่พูดล่ะ คุยไอ้เหี้ยขู่เฉยเหมือนกลัวไอ้สัตว์ เอาไปให้กูพูดป่ะ ก็พูดดิทำไมไม่พูดอ่ะ ไอ้เหี้ย รู้จักแหมรู้จักกูกันจังเลยไอ้เหี้ย กูด่าสวนไม่ได้เลยเพราะไม่รู้จักว่าใครบ้างไอ้เหี้ย แต่กูไม่เข้าใจทำไมตำรวจเมื่อกี้มันไม่ไฟให้สุดวะกูงงไอ้เหี้ยยิงพอไฟเปลี่ยนปุ๊บออกเฉยเลย <laughs> เหมือนแบบไม่รู้จะมีคำอะไรมาแบบไม่รู้จะด่าอะไรกูก็ แล้วแต่ว่ะแล้วแต่น้องๆเลยเว้ยเหี้ย แล้วอีกคนหนึ่งเขาคิดว่าชีวิตเขาดีมากมั้งแบบนั่งแบบนั่งเปรียบเทียบกันเลยว่าเออชีวิตพวกมึงไม่มีทางดีเท่ากู จ้าบ้านเป็นวังมั้งไอ้เหี้ย ในวังมั้งกูอะ
พวกเขาเป็นสตรีมเมอร์นะครับแต่ stream แบบออฟไลน์
ไอ้เหี้ยอยู่ในวังมั้ง แหมขยันเหยียดจริงๆเลยเพราะคนเก่งเพราะคนดีไอ้เหี้ยขยันเหยียดจริงๆเลย แม่จะพูดไอ้เหี้ยเดี๋ยวหาว่ามีอารมณ์ร่วมเดี๋ยวหาว่านู่นนี่นั่นเดี๋ยวกูกลายเป็นเด็กไม่สำนึกอีกไอ้เหี้ยเอาเป็นว่าเล่นตามเกมดีกว่าคนดู ดูไปตามเกมดีกว่า อย่าซีเรียสกันเลยนั่งดู stream อยากนั่งดูสนุกกันนะเนาะ
ชนะไฟหน้าโอนอีก
เฮ้ยขอบคุณมากครับคุณอริยวัฒน์ขอบคุณมากขอบคุณ100 บาทครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ เออกูกลายเป็นคนไม่สำนึกอีกไอ้เหี้ย <coughs> เออขอโทษที่ผมไม่สำนึกครับ
โตรเฟเหมือนเข้ามาสาดกระสุนเล่นในวงแดงเมื่อกี้อะ 5,555
เออไม่เข้าใจเหมือนกันว่ะเมื่อกี้กูก็งงไอ้เหี้ย เออแล้วทำไมไม่พูดแต่ว่าแก๊งแตกเพราะอะไรทำไมไม่พูดอ่ะ
นั่งคนเดียวนั่งคนเดียว
เนี่ยหยินอยู่กับกูเฉินอยู่กับกูอ่ะ ไม่เห็นพูดอ่ะ ไอ้เหี้ย ก็ตกลงกันแล้วจะยกสล็อตให้โนมันนี่ก็กูไม่ทำแล้ว กูจะพวกมึงทำต่อพวกมึงไม่ทำกันเอง ก็กูไม่ทำ
บอสคนดูด้วย
ไอ้ข่วยมาขู่เฉยว่าเออให้พูดปะไม่พูดล่ะ ทำไมน้องไม่พูดล่ะ เออมาขู่เฉยเลยเออ
ไม่หนีเอา
งงเว้ย กูก็อยากรู้เหมือนกันว่าแตกเพราะอะไรแต่เพราะกูเป็นหัวแก๊งนะกูอยากรู้เหมือนกันว่าแตกเพราะอะไร <laughs> ไอ้เหี้ย
เสียงบักซานอยากมีบท
เออพี่ก็อยากรู้กันเผื่อพี่จะไปปรับปรุงแก้ไขอ่ะ
วิชั่นเอ้ยใครเนี่ยวิชั่นดำอ่ะ
อย่าให้กูพูดอย่าให้กูพูดทักข้างนอกมาหากูอ่ะบอกพี่ฝากผมเข้าแก๊งนู้นแก๊งนี้แก๊งนั้นได้ไหม <laughs> เหี้ย แลกกันได้แต่ระวังหน้าแหกแบบรอบที่แล้วแค่นั้นเองแลกกันได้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  แลกกันได้น้องถ้าเก่งจริงก็มาแลกกัน อย่าคิดว่า มีคิงโพดำเพราะเอ็ดโพดำอาจจะอยู่กับกู
มันเยอะนะมันเยอะนะมันต่อยเข้าคุกเนี่ยเข้าไปอีกหนึ่ง
เออถ้ามึงจะพูดมึงพูดเลยไม่ใช่มาขู่
เข้าไปอีกสองนะมาเข้าไปอีกสอง
อย่าเยอะอย่าเยอะ เล่นเกมได้อย่าเยอะ